อ่ามาดูการทำงาน milling ของเรานะครับนี่ เอ่อทำร่องลิ่มเพลานะครับตัวนี้ เนี่ยครับ งานเอ่อทำร่องลิ่มเพลาปั๊มครับ แต่เป็นปั๊มน้ำขนาดใหญ่นะครับดูเพลามันครับ เอ่อยาวไปประมาณเมตรกว่าครับ นี่ ครับ อัดไปเรื่อยๆครับผม อ่าเนี่ยครับการทำงานของเราก็ใช้ลิเนียร์ไปด้วยนะครับ เพื่อความแน่นอนครับ ดูจากจอมันจะง่ายกว่าดูในสเกลนะครับ เนี่ยครับ ช่วงนี้ก็จะพยายามหาคลิปมาลงให้เยอะๆขึ้นนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ สำหรับสายช่างของเรา เออ เรื่อยๆครับผม เอ่ออาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับไม่มีเวลาถ่ายยาวนะครับ นี่ เอ่อก็จะประมาณสัก สองสาม นาทีประมาณนี้ครับ งาน milling ก็ทำนะครับแต่ก่อนผมเป็นช่าง milling มาก่อนนะครับก่อนจะเป็นช่างกลึงนะครับ เอ่อแต่ก่อนทำแม่พิมพ์ฉีดพลาสติกครับ ทำงาน milling มา เจ็ดแปด ปีครับ ก็จะเข้าเครื่องกลึงครับ แล้วหลังๆมาก็ เอ่อจะทำเครื่องกลึงเยอะกว่าครับ เยอะกว่า milling อีก milling ก็นานๆทีครับ งาน milling ไม่ค่อยมีนะครับส่วนมากจะเป็นงานกลึง